ครับดีครับ วันนี้เราก็มาชม หัวกะโหลกหน้าผากเสือมหาอำนาจของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมกันนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังของวัดบางพระเนี่ยก็มีมากมายครับ อย่างเช่นวัตถุมงคลที่โด่งดังของวัดบางพระเนี่ยที่ขึ้นชื่ออันดับหนึ่งเนี่ยก็ได้แก่ เหรียญรุ่นแรกของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระครับ ที่จะสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2519ครับโด่งดังไปทั่วประเทศครับ แล้วก็ยังมีเหรียญเสื้อเกราะแล้วก็มีเหรียญปืนไฟ ของวัดบางพระครับที่โด่งดังครับ ส่วนเครื่องรางของขลังของวัดบางพระเนี่ย ที่ขึ้นชื่อเนี่ย ก็ได้แก่หนังหน้าผากเสือ และก็เขี้ยวเสือ แล้วก็หัวกะโหลกหน้าผากเสือ แล้วก็ยังมีมีดหมออีกครับ แล้วก็ยังมีตะกรุด หนังเสืออีกครับของวัดบางพระครับที่โด่งดังครับ และก็ตะกรุดต่างๆของวัดบางพระครับ มากมายครับ ในปัจจุบันเนี่ย ลูกศิษย์ลูกหาของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระเนี่ย ก็มา ที่วัดกันเยอะมากเยอะมากมายครับบางท่านเนี่ย ก็มาสักยันต์ครับ บางท่านเนี่ย ก็ชอบ สักรูปเสือตีนโตครับ ซึ่งเป็น เสือมหาอำนาจของวัดบางพระครับถือว่าสุดยอดครับ บางท่านเนี่ย ก็มา เจิมหน้าทอง ครับ แล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนศรัทธาครับ ที่วัดบางพระเนี่ย ก็มีวัตถุมงคล ให้ท่าน เลือกหาเช่าบูชาไปนะกัน เช่าบูชาไปกันนะครับ มีมากมายครับวัตถุมงคลของวัดบางพระครับ หาเช่าหาเก็บกันไปนะครับ วันนี้ผมก็เลยเอา หัวกะโหลกหน้าผากเสือมหาอำนาจของวัดบางพระ แท้ๆเนี่ยเอามาให้เพื่อน ทุกท่านชมและศึกษากันไปครับ ส่วนมากเนี่ย ตามสนามพระต่างๆเนี่ยจะไม่ค่อยพบเจอครับ สร้างน้อยครับส่วนมากเนี่ยก็จะตกอยู่กับลูกศิษย์หลักๆเสียเป็นส่วนมากครับ ส่วน หัวกะโหลกหน้าผากเสือ มหาอำนาจของวัดบางพระรุ่นนี้พุทธคุณเนี่ยก็จะดีในด้านทาง เมตตาและก็แคล้วคลาดและก็คงกระพันครับ คนที่เคยใช้ หัวกะโหลกหน้าผากเสือมหาอำนาจ เขาก็จะบอกว่ารุ่นนี้ดีในด้านทางเมตตาครับ ไปไหนมาไหนเนี่ยมีแต่คนรัก มีแต่คนเอ็นดูครับ ครับ เป็นมหาอำนาจ ในด้านทางเมตตาครับ ครับ ส่วนหัวกะโหลกหน้าผากเสือมหาอำนาจชิ้นนี้จะค่อนข้างใหญ่หน่อยครับ ชิ้นพิเศษครับ สำหรับลูกศิษย์ลูกหาคนพิเศษครับ ครับ ส่วนหัวกะโหลกชิ้นนี้ เนี่ยผมก็จะวัดให้ดูครับ ความสูงเนี่ยประมาณเกือบถึงห่วงเนี่ยก็จะอยู่ประมาณเกือบ2นิ้วครึ่งได้ครับ ประมาณนี้ครับเกือบ2นิ้วครึ่งได้ ชิ้นนี้จะใหญ่ เป็นพิเศษเลยครับ สำหรับ ลูกศิษย์ลูกหาใกล้ชิดครับ ส่วน หัวกะโหลกเล็กๆเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณเกือบ2นิ้วได้ครับอันเล็กๆกว่านี้ครับ แต่ชิ้นนี้จะใหญ่นะครับ ครับ ภาพรวมๆนะครับ ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็น หัวกะโหลกตรงบริเวณหน้าผากเสือครับ เท่าที่ผมพบเจอในสนาม พระต่างๆเนี่ย หัวกะโหลกเสือ ตรงบริเวณหน้าผากเสือเนี่ยเท่าที่ผมพบเจอเนี่ยก็จะมีด้วยกัน2แบบครับ แบบที่1เนี่ยก็จะเป็นแบบเสืออ้าปากครับ ตรงนี้ก็จะอ้าปากครับเห็นฟันครับ ส่วนแบบที่2เนี่ยก็จะเป็นเสือแบบหุบปากครับ เท่าที่ผมพบเจอนะครับ ส่วนชิ้นนี้ก็จะเป็นเสือ อ้าปากครับ ค่อนข้างใหญ่นะครับ หาชมยากครับ ชิ้นนี้พิเศษครับ สำหรับลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดครับ สำหรับตรงบริเวณ หัวกะโหลกหน้าผากเสือมหาอำนาจชิ้นนี้ตรงบริเวณจมูกเนี่ยก็จะมีการจานอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะมาขยายภาพให้ดูอีกทีครับ ดูกันเบื้องต้นกันไปก่อนครับ ครับ ด้านหลังหัวกะโหลกหน้าผากเสือมหาอำนาจ ของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระครับ ของแท้ๆครับ หาชมยากครับ ตอนนี้ผมก็เลยเอา หัวกะโหลกหน้าผากเสือมหาอำนาจ ของวัดบางพระเนี่ยเอามาร่วมเผยแพร่ครับ จะได้รู้ว่าที่วัดบางพระเนี่ย มีวัตถุมงคลหัวกะโหลก หน้าผากเสือมหาอำนาจ มีการสร้างอยู่จริงครับ ดูของแท้ๆไปกันนะครับ ครับ เบื้องต้นเนี่ยของผมเนี่ย ด้านขอบ หัวกะโหลกเสือนะครับก็จะมีการจานด้วยเครื่องมาครับ ล้อมรอบเลยครับ แล้วก็ตรงกลางครับ อาจจะดูยากเลยครับ ก็คือกล้องมันจับได้พอประมาณครับ ครับ ด้านหลัง หัวกะโหลกหน้าผากเสือมหาอำนาจครับของวัดบางพระครับ เดี๋ยวมาชมด้านหน้าก่อนนะครับ ครับ ด้านหน้าครับ หัวกะโหลก หน้าผากเสือ มหาอำนาจครับ ครับภาพขยายครับ ของผมชิ้นนี้ก็จะมีการจานอยู่นี้ครับตรงบริเวณจมูกครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมครับเดี๋ยวผมลองขยายดูครับ ครับ ได้ประมาณนี้ครับ ขยายมากไม่ได้ครับภาพแตกครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะมีการจานอยู่ครับ ครับขยายมากไม่ได้ภาพแตกครับ ครับขอบคุณครับ ขอปรับหน่อยครับ ครับบริเวณนี้นะครับก็จะเห็น การจานอยู่ครับ อยากจะเห็นชัดๆครับ กลัวคนชม ไม่เห็นแล้วก็กลัวจะไม่สบายใจครับอยากจะให้เห็นแบบทุกมุมทุกแบบครับไม่มีปิดบังครับดู รายการของผมนะครับ ครับขยายครับ ดูของแท้ๆไปครับ ตามสนามพระต่างๆไม่มีครับเนื่องจากว่าสร้างน้อยและก็หายากครับ ส่วนมากเนี่ยจะตกอยู่กับลูกศิษย์ครับ ลูกศิษย์ที่เป็นหลักๆครับ ครับด้านหลังครับ ครับสำหรับชิ้นนี้นะครับ ขอบด้านข้างเนี่ยล้อมเลยครับก็จะมีการจานอยู่ครับชิ้นนี้จะพิเศษครับสำหรับลูกศิษย์พิเศษครับ ตรงกลางก็มีจานครับตรงกลางนี่ก็จะเห็นชัดนะครับ ส่วนริมๆเนี่ยก็อาจจะดูยากหน่อยครับ พยายามจะให้ดูแบบ เห็นครับ ครับ ตรงบริเวณนี้ก็ยังพอมองเห็นครับ จะมีการจาน อยู่ครับ อยากจะให้ดูแบบ ชัดๆครับ ขยายภาพมากไม่ได้ครับ พอเห็นครับ ครับรอยจานครับ พอได้ครับพอได้ครับ ก็จะปรับหามุมเจอครับเนี่ยครับ รอยจานครับตรงนี้รอยจานครับ รอยจานครับ ตรงนี้ก็มีหมดครับตรงนี้ครับพอเห็นครับลางๆครับ นี่ครับพอได้ครับ รอจังหวะครับ ครับรอยจานรอยจาน จริงมีล้อมครับแต่จังหวะมัน จะมองเห็นว่าเท่านั้นแหละครับ ครับ นี่ครับรอยจานครับ จานล้อมมาถึงนี่ครับ ดูของแท้ๆไปกันนะครับ สำหรับหัวกะโหลกหน้าผากเสือมหาอำนาจชิ้นเนี้ย ตกอยู่ที่ดอนเมือง1ชิ้นนะครับแย่งคนพื้นที่มา1ชิ้นครับ แต่ก็เป็นชิ้นพิเศษด้วยครับชิ้นใหญ่ครับ ส่วนมากเนี่ยที่เราเจอ หัวกะโหลกหน้าผากเสือมหาอำนาจเนี่ยก็จะเจอแต่ชิ้นเล็กๆหน่อยครับแต่ชิ้นเนี้ยจะใหญ่พิเศษครับ สำหรับลูกศิษย์พิเศษครับ และลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดครับ ของดีๆก็อยากจะ ให้ชมและศึกษาครับ ประมาณนี้ครับก็จะมีการจานอยู่ครับแต่จะสึกไปหน่อยครับ ตามสภาพครับ จะดูยากนิดนึงครับ แต่ถ้ามองด้วยกล้องส่องพระเนี่ยก็จะเห็นครับ แต่ว่าตอนถ่ายทำเนี่ยอาจจะดูยากครับ ของผมเนี่ยก็จะเป็น เสือแบบอ้าปากครับ ครับ วันนี้ผมก็เลยเอา หัวกะโหลกหน้าผากเสือมหาอำนาจ ของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมเอามาให้เพื่อนๆและพี่ๆ หรือคนที่ชอบวัตถุมงคล ของวัดบางพระชมนะครับ หวังว่าเพื่อนๆทุกท่าน คงชอบนะครับ ส่วนผมก็ มีแค่นี้นะครับถ้าชอบกันเนี่ย ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด ติดตามด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์เป็น กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ